ง่ายใจ อย่าสบายใจเชื่อได้เลย มันคืนเดียวใจส่งเอาเงินกู้ให้ ไม่เอาใจจากอะไรหวังหาความลับไม่มีหรือเปล่าง่ายอย่างไร สบายใจอย่างไรไม่ต้องใช้ทุนเพียงเธอคนอย่างเดียวยืนยันประสิทธิภาพของคนที่ไม่เอาแค่เงินจะได้บริการพร้อมภารกิจก็ง่ายสบายใจยังไม่เคยเป็นตามใจเธอตลอดทั้งชีวิตเชื่อได้เลยว่าความสุขคือคำตอบ รักใจสบายที่น่าคู่ใจ
นะครับเรามีเกมเกมแรกนะครับ ก่อนที่จะเข้าเกมนะครับ ผมอยากให้ทุกสีมีหัวหน้า มีหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าสีครับ คัดเลือกหัวหน้านะครับ คัดเลือกหัวหน้ามาหนึ่งคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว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 หัวหน้านะครับ หัวหน้าต้องมีคุณสมบัติด้วยนะครับ คุณจะเลือกมายังไงครับ เราเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของบริการสินเชื่อ คุณจะเลือกสุ่มสี่สุ่มห้าเป็นหัวหน้าไม่ได้ คุณสมบัติต้องกินเหล้าเก่ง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  ผมบอกแล้วคุณสมบัติใครเมื่อกี้หน้าอ่อนๆออกไป คนนี้เป็นหัวหน้าต้องเข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้นำ เออ อ่าคนนี้คือหัวหน้าออกมาครับหัวหน้า ออกมาก่อนออกมาก่อน อ่าหันหน้ากลับไปดูทีมงานคุณครับ คุณจะต้องพาพวกเขาไปให้ได้อันดับหนึ่ง ซึ่งบริษัทเราคือบริษัท อย่าอย่าตื่นอ่า เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 แจกอ่ะนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะครับผมขอกราบเรียนเชิญ ซี อี โอ วัน ลิสซิ่งครับเข้ามาพูดอะไรกับกิจกรรมดีๆของทางบริษัทครับ
เอ้ยสงสารสีเหลืองเนี่ย
พวกเราสนุกไหมครับ ก็ขอให้คนเต็มที่นะ วันนี้ถือว่าเป็นของขวัญให้กับทุกคน ผมก็ดีใจที่ได้เจอทุกคน บางคนไม่ได้เจอนานแล้วนะ ผมพยายาม take care ให้ทั่วถึงนะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรบอกได้เลยเดี๋ยวผมบริการ วันนี้ คืนนี้คืนนี้จะที่ซากุระ เป็นเอ้ย
ขอกราบขอบคุณพี่โอนะครับที่ให้โอวาทก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะครับ เรามีกล่องสุ่มครับเมื่อวานผมดูพิมพ์ริพายมา กล่องสุ่มก็คือเกมแรกที่เฮียจะเลือกนี่นี่นี่หนึ่งสองสามสี่นะครับ ว่าจะได้เล่นเกมไหนสำหรับผู้จัดการห้าคนนี้ สี่เกมกับห้าคนนะครับอ่าใบเดียวครับเอาพี่อันเปิดให้เฮียนะครับ อ่า
อยากกินเหล้าก็พอ
เกมที่หนึ่งคือหมายเลข
หมายเลขสี่
อ่าหมายเลขสี่
หมายเลขสี่ออกมาค่ะ
ออกมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็นเกมไหน อ่าเกมที่เล่นนะครับสำหรับผู้จัดการเกมที่หนึ่งคือ หนึ่งสองสามเปิด
ตั้งปั๊บรับชัย
เกมที่หนึ่ง ตั้งปั๊บ รับชัย ส่งหัวหน้าทีมชนะรับหนึ่งคะแนน เล่นเกมแรก ตั้งขวดน้ำ ดื่มน้ำในขวดประมาณนึงแล้วโยนขวดให้ตั้ง ใครตั้งได้ก่อนชนะรับหนึ่งคะแนน
อ่านั่งนั่งนั่งลงครับนั่งลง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  นั่งลงนั่งลง
มันเห็นไงมันตั้งไปเนาะ
อ่ากินกินยังไงก็ได้ครับคิดว่าตัวเองจะตั้งง่ายที่สุดครับ
มีจักเทียให้จักเทียให้ให้กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ให้ที่เดียว
เดียวเดียว
ไม่เรื่องรถเดี๋ยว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 
เอาเอาซ้อมซ้อมตรงไหนซ้อมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรางวัลเยี่ยม
รางวัลรางวัลเดี๋ยวเตรียม
รางวัล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งครับ เนื่องจากว่าเกมนี้เป็นเกมของบริษัทนะครับขอบคุณน้ำดีๆจาก ONE Leasing นะครับ โบนัสต้องมาแล้ว อ่ะเริ่มตั้งนะครับหนึ่งสองหมุนหน้ามันเมียนเห็นบ้างลงเนี่ยหมุน
โยนโยนโยน
หนึ่งสองสาม
โยนโยนเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยโยน
ตั้งแบบไหน
เออ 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 เออ
อ่ะเมื่อกี้แค่ได้ที่ห้าครับ
นี่ครับ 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 สีเหลืองนี่ฮะสีชมพูนี่ฮะ
สีเหลืองที่โหล
สีเหลืองที่โหล
เอาละครับ สีชมพูนะครับ จากเกมแรกจะได้รับหนึ่งคะแนนครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับใครได้คะแนนเยอะสุดจะได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่ห้าให้นายยุทธนะครับพี่เฮียครับ เขาเขารอรางวัลอยู่ครับ จังหวะเดียวครับหนึ่งฟองครับอ่ารางวัลที่ห้าเปิดแล้วครับ
แล้วเบียร์บ่เย็นน้ำในวันนี้ เนี่ยกับเบียร์บ่เย็นไม่
เอาเปิดครับเปิดครับจะได้จะจะได้เริ่มเกมสองนะครับขอบคุณครับ
อย่าพูดนะอย่าพูด แล้วอย่าพูดนะ แล้วห้ามพูด
ครับ หลังหลังจากได้ผู้นำนะครับ ผู้นำจะรออยู่ข้างหน้านะครับ ส่วนแข่งเกมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทีมทีมไหนไม่ได้รางวัลก็จะได้รับรางวัลจากสตาฟแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเห็นใจผู้นำด้วยนะครับ ตั้งใจแข่งเกมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้นำต้องกินเหรอ
ถ้าทีมแพ้ผู้นำต้องกินครับ
หัวหน้าครับหัวหน้า
อ่า ผมเป็นหัวหน้านะเขาเลือกมาไม่เห็นเลยเขาเลือกมา
เฮียรู้ไหมกฎนี้
เฮีย
เล่นเฮียซะแล้ว
เฮียให้กูคิดแม่กูคิดแนวนี้
โอ้
เฮียก็ไม่รู้เมื่อกี้แต่เฮียรู้เฮียมาแล้ว อ่ายืนเรียงครับยืนเรียงครับ
ครับหัวหน้าครับต้องมีความรับผิดชอบ
อ่าหัวหน้านะครับต้องรับผิดชอบนะครับ ผมรู้ว่าพวกคุณซ้อมกันมาตั้งแต่เมื่อวาน ครับเมื่อวานนี้เป็นเป็นเหล้าที่ที่ซื้อกันเองนะครับวันนี้เป็นเหล้าบริษัทก็อยากให้ตั้งใจกินทุกคนนะครับ
ภารกิจ ง่ายสบายใจยังไม่เคยเป็นตามใจเธอตลอดทั้งชีวิตเชื่อได้เลยว่าความสุขคือคำตอบ ใจสบายที่น่าเข้าใจ